สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของผมนะครับจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์เรื่องหุ่นยนต์แทร็กเส้นเพื่อเป็นโปรโตไทป์จำลองสำหรับการขนส่งสินค้าแบบไร้คนขับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกุณทีมุมพรหม ม สองศูนย์หนึ่ง เลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายต้นตระการเกิดทองมีมสองศูนย์หนึ่งเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเมธัส หนูเพชร ม สองศูนย์หนึ่งเลขที่เก้าครับ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงที่มาและความสำคัญของโครงงานเรานะครับ โครงงานเราเนี่ยเป็นการพัฒนาโครงงานหุ่นยนต์แทร็กเส้น ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาพื้นฐานของการควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ และก็เป็นโปรโตไทป์ที่สำคัญในการพัฒนาหุ่นยนต์ขนส่งสินค้าแบบไม่มีคนขับครับ การทำงานของหุ่นยนต์แทร็กเส้นเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจเทคโนโลยีพื้นฐานและการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงการจัดการโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าในอนาคตอย่างมากครับ
หนึ่ง
ส่วนจุดประสงค์โครงงานเรานะครับก็คือการพัฒนาหุ่นยนต์แทร็กเส้น ที่มีความสามารถในการติดตามเส้นทางได้อย่างแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้ครับ
สาม สองหนึ่ง
ส่วนสมมติฐานของโครงงานเรานะครับ ก็คือหนึ่งก็คือระบบการควบคุมของหุ่นยนต์จะสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความแม่นยำต่อข้อมูลที่ได้รับจากเซ็นเซอร์ครับสองเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบนหุ่นยนต์สามารถตรวจจับเส้นทางได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีความเสถียรในการ ใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันครับสามก็คือโปรแกรมควบคุมที่พัฒนาขึ้นเนี่ยสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ เช่นการเปลี่ยนแปลงทิศทางหรือการหลบหลีกสิ่งกีดขวางครับ
ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ตัวแปรต้นก็คือชนิดและตำแหน่งของเซ็นเซอร์ครับ แล้วก็มีอัลกอริทึมที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ครับ ตัวแปรตามก็คือความแม่นยำในการติดตามเส้นทางครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของระบบควบคุมครับ ตัวแปรควบคุมนะครับก็คือสภาพสภาพแวดล้อมที่ใช้ในการทดสอบครับ แล้วก็การตั้งค่าเซ็นเซอร์ครับ แผนผังปัญหานะครับ ปัญหาความวุ่นวายในโรงงานการขนส่งนะครับ มีทั้งการเกิดอุบัติเหตุของคนนะครับ แล้วก็ ต่อสินค้าด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะครับยัง มีการทำงานหนักอย่างหักโหมครับ แล้วก็ยังจะเป็นการส่งผลเสียต่อสินค้า แล้วก็สุขภาพของ คนทำงาน แล้วก็อีกทั้งผู้ประกอบการนะครับ ยังสิ้นเปลืองเงิน
หนึ่ง
วิธีการดำเนินงานนะครับ เริ่มแรกเราก็จะทำการศึกษาข้อมูลใน Google แล้วก็เว็บบอร์ดต่างๆครับ หลังจากนั้นก็จะเตรียมอุปกรณ์ครับในการทำก็คือพวกหุ่นยนต์ต่างๆครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะนำตัวหุ่นยนต์ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ไปเขียนโค้ดครับ แล้วก็ทดสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่านครับ ถ้าผ่านก็คือจะเสร็จสิ้นการทำโครงงานครับ
ในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือ หนึ่ง การเข้าใจระบบการควบคุมครับ ยกตัวอย่างเช่น การพัฒนาหุ่นยนต์แทร็กเส้นนะครับ จะช่วยให้เข้าใจการทำงานของระบบควบคุม และการเคลื่อนที่ และก็การตอบสนองข้อมูลของเซนเซอร์ครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาหุ่นยนต์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นครับ สองนะครับก็คือการแก้ปัญหาและการทดสอบครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการกับข้อมูลและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการพัฒนาและก็การตรวจสอบหุ่นยนต์นะครับ จะช่วยเสริมสร้างทักษะในการแก้ปัญหาและก็การทำงานภายใต้ความกดดันได้ครับ ในส่วนของสรุปผลนะครับ จากการนำหุ่นยนต์แทร็กเส้นนะครับ ไปทดสอบในแผนผังสนาม ผลการทดลองพบว่าหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำทั้งในทิศทางตรงและโค้งครับ อัตราเร็วของรถนะครับ จะคงที่เสมอและก็มีความเสถียรที่สูงครับ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็ได้นำเสนอจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มของผมก็ได้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ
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 ครับ
ครับ
ครับ